สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผู้บ่าวบ้านๆ แชแนล มื้อนี้ สิพามาเลาะดงสาพี่น้อง ใส่เบ็ดไว้ สักสิหมานบ่หมานมาเป็นหมานนี่แหละเดี๋ยวมาก็ยังเห็นดินอยู่ เบิ่ง ใส่เบ็ดไว้น้องสานี่พี่น้อง เดี๋ยวมามันดินอยู่มามันหมานอยู่นะ โอ้นี่ดิหมานอยู่ คือจิหมานอยู่ตรงนี้พี่น้อง โอ้ถืออยู่ถืออยู่ โอ้พวกนี้คุณอ่ะอุ้ย โอ้ อืมปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ตัวนี้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เออ โอ้ยเกือบมันหลุดตัวนี้ โอ้ยอุ้ย โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง โอ้ถือปลาคอใหญ่ โอ้ยหมานหมานหมาน อุ้ยคุณ ตัวใหญ่หนึ่ง มาผู้เดียว โอ้ยหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง อืม ตัวนี้มีสักวัน อืมหลังนี่คือเมียนเถอะล่ะ โอ้ยตัวนี้ร้อน หลังนี้ดิคือจมเด็ดนี่ เออโอ้ยอันนี้ก็บ่หมาน นี่ดิ โอ้ยอันนี้ก็บ่หมาน หลังนี้ว่ามันหมานอยู่นะเดี๋ยวมาคือจังดินดาวๆอยู่ คือจังดินอยู่ โอ้เมียนหมานอยู่พี่น้องตัวนี้ก็ได้ โอ้อุ้ย อุ้ย อุ้ยหมานหมานหมาน เออ โอ้ยเกือบหลุดแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้ยหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ โอ้ยเกือบหลุด เอาไว้ในนี่สักก่อน สอง สองตัวแล้ว ซุ่มนี่เดี๋ยวบ้านเนี่ย ใส่แน่นอนมันเนาะ หลังนี่ดิ นี่คือซื่อๆอยู่ โอ้ยบ่หมาน โอ้ยนี่ก็บ่หมาน โอ้ยนี่ก็ร้อน โอ้ยทางนี้ก็ร้อน <laughs> อ๋อหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ โอ้ยฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่เด้อฝนตกฝนตกวันนี้นะ อย่าลืมฝากติดตามผู้บ่าวบ้านๆ แชแนล นำเด้อพี่น้องเด้อ